คำทำนายในเดือน กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำหรับชาวลัคนาสถิตราศีมังกร ก่อนที่จะเข้าคำทำนายขออนุญาตบอกกล่าวเล็กน้อยในคุณสมบัติของดาวเสาร์ซึ่งทุกท่านและหลายท่านก็ทราบดีว่ามันคือดาวแห่งโทษทุกข์ ถ้าเป็นวัตถุก็คือพวกเหล็กพวกโลหะ ถ้าเป็นสีก็สีดำ ถ้าเป็นคนก็คนแก่ ในเมื่อดาวเสาร์จรเข้ามาทับร่างของคุณ ตั้งแต่มีนาคม หกสาม จนถึง หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก คุณคิดว่าคุณจะสว่างไสวไหมคะ หรือคุณคิดว่าสิ่งที่คุณทำอะไรก็แล้วแต่มันจะสะดวกโยธินเหรอคะ มันจะราบรื่นเหรอคะ ยิ่งเข้ามาใหม่ๆอ่ะดาวเสาร์เป็นดาวที่ต้องรอคอย แล้วทางหลักบารมีของศาสนาพุทธเรียกว่าขันติบารมี คนที่ขาดความอดทนดาวเสาร์มักจะอยู่ในที่เสื่อมหรือเสีย คนที่มีความมุ่งมั่นคนที่มีความตั้งใจฝ่าด่านปัญหาได้ดาวเสาร์จะต้องโดดเด่น เพราะมันหมายถึงความอดทนอดกลั้น ดังนั้นการที่เขามาทับร่างของคุณคุณจะต้องรอคอยและอดทนอดกลั้นให้ได้มากที่สุด ยิ่งถ้าดาวเสาร์ของท่านนั้น สถิตอยู่ในเรือนที่เสียอยู่ในมุมที่เสียมาทับร่างของคุณชีวิตคุณจะต้องมีเรื่องเสียหายไปด้วยเรื่องอะไรล่ะก็ท่านมาจากเรือนไหนล่ะคะ ท่านมาจากเรือนไหนล่ะในพื้นดวงของคุณน่ะ คือดวงมนุษย์เนี่ยพื้นดวงของมนุษย์เนี่ยค่ะมันมีดวงดาวที่นอนอยู่ในที่แตกต่างกันไป อยู่ในมุมแตกต่างกันไปแม้เราจะจัดหมวดหมู่ได้ว่าเป็นลัคนาเมษลัคนาพฤษภลัคนามีนลัคนาตุลเราสามารถจัดหมวดหมู่ได้แต่ดวงของคุณน่ะมันมีอะไรมุมดาวยังไงในพื้นดวงชะตา ทุกคนมีบุญและมีบาปนะคะ อย่าคิดว่าตัวเองมีบุญอย่างเดียว ถ้าบาปมันเข้าคุณไม่ได้มันเข้าคนรอบข้างก็มีถมเทหรือบางคนก็เจอคนร้ายข้างทางอย่างเงี้ยเป็นต้นบางคนก็เจอคนร้ายในครอบครัวอย่างนี้เป็นต้น นะคะคนเรามีบาปแตกต่างกันไปแต่จะมาในรูปแบบไหนการที่เปิดดวงแล้วออกมาดวงสว่างไสวเนี่ย หนึ่งในพันที่ดิฉันเจอ นานๆจะเจอแบบดาวที่คุณทำกรรมมาน้อยเหลือเกิน คุณเกิดมาชาติภพเนี้ยคุณกินบุญเก่ามาก คุณก็จะสะดวกสบายโยธินอย่างมากอะไรอย่างนี้เป็นต้น จุดเด่นของ ชาวลัคนาราศีมังกรในช่วงเดือนกรกฎาคม คือดาวอังคาร อังคารเนี่ยค่ะเป็นดาวแตกหัก แล้วจรมาเจอดาวเสาร์เล็งกันเลย ดังนั้นชาวลัคนาสถิตราศีมังกรเนี่ยค่ะดาวอังคารเข้ามาตั้งแต่วันที่สองมิถุนายน มิถุนายนจนถึงวันที่ยี่สิบ ยี่สิบกรกฎาคมก็หมายความว่าชาวลัคนาสถิตราศีมังกรคุณยังมีเรื่องเครียดๆยังมีเรื่องทุกข์อยู่ทุกข์หนักทุกข์เบาขึ้นอยู่กับปัญหาของแต่ละท่านการที่อังคารกับเสาร์ชนกันเนี่ยค่ะหนึ่ง เป็นดาวอุบัติเหตุต้องเสียเลือดต้องเสียเนื้อต้องฟกช้ำต้องดำเขียว ต้องมีเรื่องของเลือดออกสำหรับบางท่านที่อุบัติเหตุใหญ่แล้วก็เป็นเรื่องของคดีความ ข้อสามเป็นเรื่องของความอึดอัดทุกข์ระทมที่ยาวนาน สมมุติว่าใครที่จะรับบทบาทหนัก ใครที่จะรับบทบาทหนักในช่วงที่ ลัคนามังกรช่วงที่ ดาวอังคารเป็นนิด หนึ่ง คนเกิดวันจันทร์ เพราะว่าคนเกิดวันจันทร์เนี่ยค่ะดาวอังคารเป็นเป็นดาวแห่งความทรงอยู่ของชีวิตเป็นดาวแห่งความมุ่งมั่นเป็นดาวแห่งความขยันขันแข็ง พอเข้าตำแหน่งนิดไม่พอคุณจะอ่อนชีวิตคุณเหมือน จะเป็นแบบไม่มีเรี่ยวไม่มีแรงรู้สึกว่าพลังกายแล้วก็พลังจิตมันหมด มันหมดไม่พอยังโดนดาวเสาร์คู่กรณี อย่านะอย่านะอะไรประมาณนี้อย่าซ่านะอะไรประมาณนี้คุณจะอ่อนพลังอย่างมากสำหรับท่านที่เกิดวันจันทร์ เพราะว่าดาวอังคารเป็นดาวแห่งความทรงอยู่ของคุณมันเหลวมากความทรงอยู่ของคุณตั้งแต่สองมิถุนายนจนถึงวันที่ยี่สิบกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่อดทนนะคะ ฝืนดวงได้ไหมฝืนดวงได้คุณมาดูดวงทำไมล่ะถ้าคุณไม่ฝืน หรือถ้าดิฉันทำนายแต่ว่าร้ายๆคุณจะยอมรับสภาพเหรอในเมื่อกรรมคุณทำมาแล้วจากอดีตชาติมันก็ต้องเป็นไปตามนั้นแต่ในเมื่อเราอยู่ร่างใหม่ในชาติภพใหม่แล้วก็เรามีชีวิตที่อยู่ในร่างใหม่ เราก็ต้องฝืนหน่อย นะคะฝืนหน่อย อย่าดูดวงแล้วโอ้อาจารย์ทำนายร้ายๆยังเลยหนูอ่อนอ้าวก็อ่อนเปี้ยไปสิถ้าคุณฟังแล้วคุณไม่ไม่ลุกฮึดน่ะ ส่วน การที่ดาวศุกร์ เข้ามาช่วยดาวอังคารตั้งแต่วันที่ยี่สิบหกมิถุนายนจนถึงวันที่ยี่สิบกรกฎาคมอย่างน้อยอะค่ะ หลังวันที่ยี่สิบหกมิถุนายนคุณเหมือนต่อสู้ลำพังโดดเดี่ยวเดียวดายแล้วเอาก็มีคนมา ยื่นมือช่วยหรือมีพรรคพวกมีเพื่อนมีพี่มีน้องมีอะไรก็แล้วแต่ นะคะ ที่จะมาช่วยพยุงขึ้นขึ้นระดับหนึ่งในช่วงต้นเดือนกรกฎาคมก็ถือว่ามิถุนายนคุณอาจจะมีปัญหาหนักสำหรับโดยเฉพาะคนเกิดวันจันทร์เนี่ย แล้วก็มีคนมายื่นช่วยเหลือหรืออย่างน้อยคุณไปหาหมอหาหมอหน่อยก็ได้นะคะคนเกิดวันจันทร์ลัคนาราศีกรกฎ ส่วนถามว่าทุกคนมีปัญหาอุปสรรคกันไหมมี อย่างคนเกิดวันอังคารก็คือตัวเองอาจจะเจ็บไข้ได้ป่วยแล้วคนรอบข้างอาจจะมีปัญหาคือญาติพี่น้องหรือคนในครอบครัว ส่วนคนเกิดวันศุกร์ดาวอาอังคารทักษะสีสีคือเงินทองโชคลาภสิริมงคล มันตำแหน่งเสื่อมอ่ะก็หมายความว่าเงินอาจจะช็อตหมุนเงินไม่ได้ไปตามหนี้ก็ไม่ได้จะนู่นนี่นั่นค้าขายก็ลำบาก แต่พอวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นไปจนถึงวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สถานะคุณก็จะดีขึ้นในระดับหนึ่ง อันนี้เสาเสาคือหนึ่ง อังคารกับ ศุกร์คือสองได้พวกละมาช่วยละสองต่อหนึ่งไงคะ แต่อย่าลืมว่าเสาเขาเนี่ย ถ้าเปรียบเทียบก็เป็นยมบาลเลยนะคะ ยมบาลยมทูตตัวใหญ่เบ้อเลอเบ้อล่าอะไรประมาณนี้ ถึงแม้จะสองต่อหนึ่งแต่ก็เรียกว่ายังพอประคับประคองกันไปได้ นะคะก็ยังต้นเดือนกรกฎาคมจนถึงวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม ทุกคนก็จะกระกระเตื้องได้ในระดับหนึ่ง แล้วถ้าจะเกิดปัญหาหนักใหญ่ ถ้าจะเกิดปัญหาหนักใหญ่เดี๋ยวรอดาวอาทิตย์เข้ามาวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม ประมาณกลางเดือนกรกฎาคมสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎทุกคนจะต้องตั้งรับสถานการณ์หน่อย นะคะต้องตั้งรับสถานการณ์หน่อยเพราะว่าอังคารกับศุกร์ก็ไปวันที่ ยี่สิบ ถ้าจะมี deadline เกิดขึ้นหรือมีอะไรเกิดขึ้นนะคะ อาทิตย์เข้ามาวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ สี่ห้าวัน จะต้องดูแลตนเองหน่อยสำหรับชาวลัคนาสถิตราศีกรกฎนะคะ หลักศาสนาพุทธก็คือการมีสติให้มากแล้วอีกอย่างหนึ่งถึงแม้ว่าดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นดาวดีอ่ะเขาบอกว่าดีดีดีอ่ะ ดีค่ะดีเลิศค่ะเอามาจากเจ้าเรือนวินาศอ่ะ วินาศเข้าสู่กระดุมพระมันก็ต้องมีรายจ่ายมีปัญหาในครอบครัวนู่นนี่นั่นหรือมี บางสิ่งบางอย่างพระฤหัสบดีคือคดีคือศาลอย่างนี้เป็นต้น ก็ต้องมีศาลเข้ามาไกล่เกลี่ยต้องต้องมีผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาไกล่เกลี่ยในบางสิ่งบางอย่างที่คุณมีเหตุเป็นไปอยู่ในช่วงกรกฎาคมนะคะส่วน ดาวเด่นตัวที่สองวันที่สองกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ดาวพุธเจ้าเรือนอริ เข้าสู่เรือนภพอริซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนตนเองถามว่าตั้งแต่วันที่สองกรกฎาคมเนี่ยค่ะปัญหาอุปสรรคบางสิ่งบางอย่างดาวพุธคือการเซ็นสัญญาเอกสารการพูดการจาหรืออะไรก็แล้วแต่ถ้ามันจะมีปัญหาคือดาวอังคารเนี่ย เล็งดาวเสาร์เนี่ยค่ะลัคนามังกรพร้อมจะมีปัญหาอยู่ละดาวดาวคดี ดาวปัญหาอุปสรรคเข้าบ้านตนเองวันที่สองกรกฎาคมอีกอ้าวอาทิตย์จะเข้ามาส่งแสงในให้เกิดปฏิกิริยามุมร้ายเข้ามาอีกดังนั้นคน ลัคนาสถิตราศีมังกร ช่วงเดือนกรกฎาคมจนถึงวันที่สิบกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดูแลตนเองให้ดีๆนะคะดูแลคนรอบข้างแล้วถ้ามีปัญหาอะไรก็อย่ามัวอึมครึมอย่ามัวเศร้าอันไหนที่เคลียร์ได้ปรึกษาได้หรือพอจะพูดคุยกับใครได้วันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คุณอาจจะเจอบุคคลท่านนั้นค่ะ